สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับผม มื้อนี้ก็พบพ้อครับผมอีกแล้วครับเฮียเฉิม สายแซ่บครับผม เฮียเฉิมคนเก่าคนเดิมครับผม เพิ่มเติมก็คือนี่ครับ ซอยจุ๊ครับพี่น้อง ซอยจุ๊ FC ขอมาผมจัดให้เลยครับ FC ขอมา FC ขอมาหลายท่านแล้วครับผมว่าจุเนื้อให้เบิ่งแน่ครับผม มื้อนี้ก็ได้จุให้เบิ่งแล้วนะครับผม นี่ครับผมผักก็มีแตงครับผม แตง ใบหูแมวพี่น้อง แล้วก็ผักกาดขาวพี่น้อง เนี่ยครับกับ เนี่ยกับ เนื้อล้นควันพร้อมพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายยายยาวเนาะพี่น้องเนาะ มาลุยกันเลย แจ่วก็คนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แจ่วขมๆพี่น้อง ใส่บีขมๆบ่ต้องเว้าหลายยายยาวเนาะพี่น้องเนาะ มาลองกันเลยว่าสิขมส่ำใด เนาะ ขมอำลำพี่น้อง กับบรรยากาศตอน แดดร่มลมตกพี่น้อง โอ้สุดยอดพี่น้อง เนี่ยตอนนี้ไงพี่น้อง กล้วยพริกใหญ่ๆพี่น้อง มือ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมคันผู้ใดที่ยังบ่กดก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปต่อไปครับผม คันผู้ใดที่กดแล้วก็ขอบคุณหลายๆเลยครับผม สวัสดีสดกันเลยพี่น้อง สุดยอดพี่น้องขมอำลำ แบบรนควันก็มีพี่น้อง ลองแบบรนควันมันแซ่บบ่ แควครับพี่น้องพริกอ่ะ สุดยอดพี่น้องขมอำลำ โอ้สุดยอดพี่น้อง มาเด้อมาแซ่บกับเฮียเข็มครับผม อันนี้ไงพี่น้อง ข่วยพริกวะนี่ อาหารติงโตพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ดมาสองอย่างพี่น้อง แบบ ลนควัน กับแบบ ซอยจุพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง โอ้สุดยอดพี่น้อง ขม เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์เฮียเฉิ่มสายแซ่บด้วยนะครับผมเพื่อจะได้แจ้งเตือน เป็นแล้วก็เป็นกำลังใจเฮียเฉิ่มสายแซ่บครับผม คันบ่อยากพลาดคลิปเฮียเฉิ่มก็ซอยกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมจะได้แจ้งเตือนในคลิปหน้าครับผม บ่หลายยายยาวพี่น้อง จวด มีหยังแนะนำก็คอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้เลยครับผม โอ้สุดยอดพี่น้อง ขมอำลำดีครับ ต่วยพริกคำใหญ่ๆพี่น้อง ดึกลงไป สุดยอด สุดยอดพี่น้อง ยังไงครับ ยอดครับ ซอยมัน บรรยากาศเย็นๆพี่น้อง ลมพัดวีๆ สุดยอด เข้ามาแล้วครับฝากติดตามเฮียเฉิ่มไปด้วยครับผม ยอดครับ โอ้ ผมพูดเลยเนาะ ไม่บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มีจุ FC ขอมาผมจัดให้เลยครับ มีหยังแนะนำกับคอมเมนต์มาใต้โพสต์เลยนะครับผม มื้อนี้กะเฮียเฉิ่มกะ ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมจั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้เฮียเฉิ่มด้วยครับผม เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปต่อไปครับผมมื้อนี้เฮียเฉิ่มก็ขอลาไว้ส่ำนี้ครับผม